สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่องของขวัญแฮปปี้ชอบกินไก่งับ วันนี้พี่จะมาท่องบทอาขยาน หรือบทต่างๆของหนังสือวรรณคดีนำนำของป สาม นะคะ อ่า เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าจะมีอะไรบ้างนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ขอข้ามไปบทที่สองนะคะ เพราะว่าบทหนึ่งกระต่ายตื่นตูมเนี่ยไม่มีกลอนให้อ่านนะคะ อ่า เดี๋ยวไปบทที่สองเลยค่ะ แม่ไก่อยู่ในตะกร้า นี่ไปค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ ขออ่านตรงนี้ก่อนเนาะ เรื่องแม่ไก่อยู่ในตะกร้า ช่างน่ารัก ปู่กับหลานสนุกน่าท่องหนังสือ บทประถมกอกา ถ้าฝึกปรือจะชื่นชื่อนักอ่านเบิกบานใจ เพราะอยู่นะ อ่ะ เดี๋ยวท่องแม่กอกานะคะ แม่ไก่อยู่ในตะกร้า ไข่ไข่มาสี่ห้าใบ อีแม่กาก็มาไล่ อีแม่ไก่ไล่ตีกา หมาใหญ่ก็ไล่เห่า หมูในเล้าแลดูหมา ปูแสมแลปูนา กะปูม้าปูทะเล ปลาทูอยู่ทะเล เอ้ย เต่านาและเต่าดำอยู่ในน้ำกะจระเข้ ปลาทูอยู่ทะเล ปลาขี้เหร่ไม่สู้ดี ต่อไปแม่กกค่ะ นกแสก นกกระสา แกรกแกรกมาเวลาดึก น้ำมากแลน้ำลึก แลน้ำหมึก แลน้ำหมาก ปลาอุ ปลาดุกดัก แลปักหลัก แลครกสาก ชักเสาเอาเชือกลากจะผูกจากให้จักตอก ปลูกกี่ไว้ทอฮูก ลูกมะดูก ลูกมะกอก ไม้แตกให้ใส่ปลอกมะเอ้ย ไม้กระบอกแลดอกบุก นกมีปาก ผ่าไม้ซีก ให้แตกหัก ไปปะพวกที่รักได้รู้จักทักเรียกแขก เด็กๆดูกระจก อย่าให้ตกมักจะแตก ปลูกเผือกผักถักหญ้าแพรก หญ้าคาแฝกอย่าให้รก ข้าวเปลือกและข้าวสุก เลือกปลาดุกทำห่อหมก ด่าทอต่อตีชก ถูกซอกหก หกถลา แม่กง เรื่องกงดูโจ่งแจ้ง ลูกมะแว้งแตงฟักทอง ลูกตำลึงแลหนึ่งสอง ไม้กระบองแลดอกแลกระบุง กระถางโอ่งอ่างไหทองแท่งใหญ่ ใส่ท้าย ใส่ท้ายถุง ยุงหนัก ต้องกางมุ้งไปเมืองกรุงรุ่งพรุ่งนี้ หลังโกงนั่งหย่องยอง เรียกพวกพ้องแลน้องพี่ บึงบางคอกว้างรี เรียกว่าปีมะโรงมะเสง ชาววังนั่งในห้อง ชักจ้องหน่องดังโหน่งเหน่ง ตาช่างแลตาเต็ง ทั้งกางเกงแลกระทง แมลงปอ แมลงผึ้ง เอ้ย ขอโทษค่ะ แมลงป่อง แมลงผึ้ง ปลาทูนึ่ง ปลากระสง กุ้งกั้ง กุ้งกั้งทุก กางกง ปลาตะพง ซื้อแพงจริง อึ่งอ่างแลคางคก ทั้งจิ้งจกแลแง่งขิง นกยางย่องจกปิง ฝูงข้างลิง วิ่งร้องอึง ระฆังดังหง่างง่าง ฆ้องใหญ่กว้าง ครางหึ่งหึ่ง กองหนังดังตึงตึง ตีกระดึงดังกริ่งกริ่ง นักเลงร้องเพลงพลาง ตรงหน้าต่างไขว่ห้างหยิ่ง เอาหลังนั่งเอียงอิง มือถือฉิ่งตีดังๆ เด็กๆอย่าไหลหลง ดูเรื่องกงกา เอ้ย ดูเรื่องกง กอกาบ้าง ดูไปตั้งใจฟัง เบื้องหน้ายังจะขวากกด ต่อไปนะคะ เรามาดู เกี่ยวกับ บทที่สามนะคะ เด็กเอ๋ยเด็กน้อย อ่ะเดี๋ยวอ่านตรงนี้ก่อนเนาะ เด็กเอ๋ยเด็กน้อย ค่อยศึกษาสร้างชีวิต ใน เอ้ย สร้างชีวิตภายหน้า เมื่อเติบใหญ่อนาคต งดงามตามฝันไว้ ถ้าอยากรู้ทำอย่างไร ลองอ่านดู ในบทที่สามนี้นะคะ ก็จะมีบทกลอนที่เราสามารถ แบบเปิด โอ เอ วี หารายได้นะคะ ก็เป็นหน้าที่ ห้าสิบสี่ ค่ะทุกคนจะเป็นประมาณนี้นะคะ สำหรับใครที่อยากดูนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าพี่จะมาอ่านให้ทุกคนดูนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ขออนุญาตท่องก่อนเลยละกัน สาม สอง หนึ่ง เริ่ม เด็กเอ๋ยเด็กน้อย ความรู้เรายังด้อย เร่งศึกษา เมื่อเติบใหญ่เราจะได้ มีวิชา เป็นเครื่องหา เลี้ยงชีพสำหรับตน ได้ประโยชน์หลายสถานเพราะการเรียน จงภาคเพียรไปเถิดจะเกิดผล ถึงลำบากตรากตรำก็จำทน เกิดเป็นคน ควรหมั่นขยันเอ่ย ก็อาจจะไม่พอนะคะ เพราะว่า <coughs> พี่ไม่ค่อยสบายเนาะเสียงแหบ <coughs> อ่ะ ต่อไปหน้าที่ห้าสิบหกค่ะ วิชาหนาเจ้า เริ่มเกิดมาเป็นคนหนังสือเป็นต้น วิชาหนาเจ้า ถ้าแม่นไม่รู้อดสู่อายเขา เพื่อนฝูงเยาะเย้าว่าเง่าว่าโง่ ลางคนเกิดมาไม่รู้วิชา เคอะอยู่จนโตไปเป็นข้าเขา เพราะเง่าเพราะโง่ บ้างเป็นคนโซเที่ยวขอก็มี ถ้ารู้วิชาประเสริฐหนักหนา ชูหน้าราศีจะไปแห่งใด มีคนปราณี ยากไร้ไม่มี สวัสดีมงคล ต่อไปค่ะ อ่า ตอนนี้คือพี่แบบเรียนถึงบทสามเนาะ อ่ะ กลอนดอกสร้อยนกกระจาบ นกเอ๋ย นกกระจาบ เห็นใบพงลงคาบค่อยเพียรขน มาสอดสร้อยด้วยจะงอยปากของตน ราวกับ คนช่างพินิจคิดทำรัง ช่างละเอียดเสียสลับออกซับซ้อน อยู่พักร้อนนอนร่มได้สมหวัง แม้นทำการหมั่นพินิจคิดระวัง ให้ได้ดังนกกระจาบไม่หยาบเอ่ย อ่ะ มันก็จะแบบสั้นนิดนึงนะคะ อ่ะ ต่อไป กลอนดอดไส้ห้องสมุด ห้องเอ๋ย ห้องสมุด นำมนุษย์โบยบินถิ่นไพศาล มีหนังสือเป็นมิตรจิตเบิกบาน ก่อเกิดจินตนาการรื่นรมใจ ได้ท่องเที่ยวถิ่นไกลในพิภพ ได้ประสบ บุคคลพ้นสมัย ได้รับทราบเหตุการณ์ ที่ผ่านไป เพียงนั่งในห้องสมุดสุดเพลินเอ่ย ต่อไปนะคะ อันนี้บทที่สี่ขออนุญาตข้ามเพราะว่าอันนี้จริงๆพี่ยังไม่ได้เรียนนะคะ เพราะว่าอยู่บทสามคือไปช้ามากๆค่ะ ตอนนี้จะสอบอยู่แล้ว ไปบทที่สี่ค่ะ ลูกแกะของซาเฟีย ซาเฟียเลี้ยงลูกแกะแสนน่ารัก ให้หนุนตัก เล่านิทานชวนหรรษา หมาป่ากับลูกแกะริมทารา เด็กเลี้ยงแกะมีคุณค่าสนุกจริง เดี๋ยวพี่จะลองหาบทกลอนนะคะ ทุกคนดูเหมือนพี่จะหาไม่เจอเนาะอ่ะไม่เป็นไร มา เดี๋ยวพี่จะแต่งนิทานเกี่ยวกับเด็กเลี้ยงแกะที่แบบชอบโกหกนะคะ ก็จะอาจจะเป็นเรื่องจริงก็ก็มีบ้างนะคะ อ่ะ มา แต่อาจจะเป็นนิทานที่ก๊อปมาก็ได้ ก็อาจจะเป็นได้นะคะ มา เรียนจบบทนี้แล้วเนี่ยบอกเลยนะคะว่าใครอยากเก่งภาษาไทย หรืออ่านหนังสือไม่คล่องเนี่ย รับรองค่ะวรรณคดีนำนำอ่านหนังสือออกแน่นอน บอกเลยนะคะว่าหนังสือภาษาไทยเนี่ยคือสิ่งที่เรานั้นต้องรักของชาติเรานะคะ ได้วิชาพื้นฐานเลยนะคะ เพื่อชีวิตเนาะ มาเดี๋ยวมาแต่งนิทาน เด็กเลี้ยงแกะ กาลครั้งหนึ่งนำมาแล้ว มีเด็กชายคนหนึ่ง ชื่อว่า อ่า อันนี้ขออนุญาตนะทุกคน ชื่ออาจจะไม่ใช่เหมือนของจริงนะทุกคน แต่ก็จะมีเนื้อเรื่องจริงของเขาในนั้นด้วยนะคะ มาเริ่ม กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเด็กชายคนหนึ่ง ชื่อว่าน้อง น้องกอง เอ้ย น้องของนะคะ เป็นเด็กชายที่ชอบหาเรื่องคิดพิเรนขึ้นบ่อยมาก แล้วเคยมีครั้งหนึ่งนะคะ เขาคิดนั่งคิดแผนว่าจะทำอะไรดีนะ อืม แล้วอยู่ดีๆเขาก็คิดออกขึ้นมาว่า อ๋อ เราจะบอกว่ามีหมาป่ามาทำแกะ เอ้ย ไม่ดีกว่า มีหมาป่ามากินแกะฉันช่วยด้วย แค่คิดก็น่าสนุกแล้ว จากนั้นของก็ได้ไปบอกชาวบ้านที่อยู่ในละแวกนั้นบอกว่า ช่วยด้วย ช่วยด้วย มีคนจะกินลูกแกะฉัน หมาป่าจะกินลูกแกะฉันแล้ว ช่วยด้วย และชาวบ้านทุกคนก็ต่างหาอาวุธ และสิ่งต่างๆที่สามารถฆ่าได้ ทุกคนวิ่งกันผวา พากันไปช่วย แต่สุดท้ายก็กลับเห็นว่าเจ้าแกะกำลังกินหญ้าอยู่อย่างสบายใจ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ชาวบ้านจึงโมโหมากๆ แล้ววันถัดมาเขาก็ทำแบบนี้ซ้ำไปเกือบประมาณสามรอบ จนมีอยู่วันหนึ่ง เขาก็อยากจะทำแบบนี้อีกครั้ง เขาจึงไปลองทำตามเดิม แต่ก็ไม่มีชาวบ้านคนไหนช่วย และมีอีกวันหนึ่ง ที่เกิดเรื่องหมาป่ามากินแกะจริงๆของเจ้าเด็กเลี้ยงแกะ จากนั้นเขาก็ได้ไปบอก แต่ก็ไม่มีใครเชื่อเสือแล้ว เพราะเขานั้นไม่อยากจะโดนหลอก สุดท้ายลูกแกะของเขาก็ต้องกลายเป็นอาหารของหมาป่า เป็นไงบ้างคะทุกคนเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เราอย่าคิดที่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน และไม่ควรโกหก ต้องใช้ความซื่อสัตย์เป็นของตัวเอง และต้องซื่อสัตย์สุจริตไม่ทุจริตค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณหนังสือวรรณคดีนำนำของป สาม นะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ